มันรู้สึกมันได้ทั้งสองเพศจริงๆ แล้วผมเป็นอะไรที่โคตรชอบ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  เอาไป เต็มคะแนนเต็มอะครับ ใครบางคนชอบไม่ชอบไม่เป็นไร แต่ผมโคตรชอบเพราะว่ามัน มีความเชื่อมโยงกับช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ kk2funkin นะครับ วันนี้มาอยู่กับรองเท้า Air Force 1 Para-Noise 3.0 นะครับ ก็เป็นรองเท้าของ G Dragon นะครับ ในแบรนด์ Peaceminusone ตัวนี้เป็นโมเดลที่ 3 แล้ว เพราะว่าเขาเคยออกตัว Air Force 1 Series เนี่ยมาแล้ว 2 ตัวก่อนหน้านะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรองเท้าที่ผมรอคอยมากๆ เพราะว่าตั้งแต่เห็นข่าวว่าจะมีตัว 3.0 ออกมานะครับ ก็ตั้งใจเลยว่าอยากที่จะจัดมาครอบครอง เพราะว่าผมมีความผูกพันกับซีรีส์ของ G Dragon นะครับ เพราะว่าในการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับรองเท้ารีวิวต่างๆเนี่ยคู่แรกที่ผมบุกเบิกคอนเทนต์ด้านรองเท้ามาเนี่ยคือคู่นี้นะครับ หลังจาก Raffle ได้ ตัว Kondo One Panda ตัวนี้มานะครับ ก็มาลองทำรีวิวรองเท้าในช่องดูว่าส่วนตัวเนี่ยก็เล่นรองเท้าอยู่แล้วนะครับ แต่พอได้ตัว Kondo One มันก็เป็นจุดเปลี่ยนเลยทำให้จากนั้นมาก็ทำเกี่ยวกับรองเท้ามาตลอดนะครับ วันนี้ก็ตัว 3.0 นะครับ Para-Noise 3.0 อยู่ตรงหน้าตรงนี้แล้วก็เป็นหนึ่งคู่ที่สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็คอนเทนต์ในวันนี้นะครับก็ได้ผู้ใหญ่ใจดีครับแอปสะสมครับแพลตฟอร์มซื้อขายรองเท้าอันดับหนึ่งเลย มั่นใจทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ รับรองว่าได้ของแท้แน่นอนเพื่อนๆคนไหนไม่รู้จักไปลองโหลดมาได้นะครับ ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับใช้ได้ทั้ง 2 แพลตฟอร์มหรือจะเข้าเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ก็จะมีความมั่นใจตรงที่ว่าสินค้าจากผู้ขายจะต้องส่งไปให้เจ้าหน้าที่สะสมที่เป็นผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบก่อนว่ามันเป็นของแท้นะครับ จึงจะส่งมาให้กับผู้ซื้อนะอันนี้ก็ทำให้เกิดความสบายใจ แล้วก็ไม่ได้มีแค่รองเท้านะครับ แต่ยังมีพวกของกระเป๋าแบรนด์เนม art toy สินค้าแฟชั่นไลฟ์สไตล์ต่างๆ มีครบเลยนะครับ เพื่อนๆลองโหลดไปดูกันก่อนว่ามีของที่ตามหาอยู่หรือเปล่า นะครับ แล้วก็สำหรับตัวรองเท้าในวันนี้ครับผมจะพูดถึงมันอะไรยังไงได้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูครับว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างไปครับ โอเคครับเริ่มต้นด้วยการพูดถึงของรองเท้าคู่นี้ผมอยากจะเริ่มต้นด้วยการที่แชร์ประสบการณ์ในการซื้อของผ่านแอปสะสม ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าสะสมจะเป็นสปอนเซอร์ในคลิปคอนเทนต์วันนี้นะครับแต่ผมก็เป็นผู้ซื้อจริงที่ซื้อรองเท้าคู่นี้ผ่านแอปสะสม เพราะว่าบังเอิญพอดีครับก็สะสมเป็นสปอนเซอร์คลิปอยู่พอดีนะครับก็สินค้าที่แพ็คและส่งมาเนี่ยมาในกล่องที่ดีมากๆ กล่องมี sizing พอเหมาะกับไซส์ของกล่องรองเท้าเลยนะครับแล้วก็หุ้ม bubble มาอย่างดี ฝากไว้นะครับเพื่อนๆใครที่ยังไม่รู้จักใครเพิ่งเริ่มเล่นรองเท้า แล้วมีรองเท้าที่อยากได้หาซื้อไม่ได้ ไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนไปลองดูนะครับ หลายๆ คู่ผมบอกได้เลยนะ ราคาต่ำกว่าป้ายโอเค เข้าสู่ในตัวของตัว Para-Noise 3.0 นะครับ ต้องบอกว่าคู่นี้มันมีหน้าตาเหมือนกับ ตัว 1.0 แต่ต่างกันที่ swoosh นะครับ ตัว swoosh ที่ถ้าเป็น 1.0 เนี่ยเขาจะเป็น swoosh ขาว แต่ว่าตัวเนี้ยผมเห็นภาพครั้งแรกแล้วมันคืออะไรที่แบบโดนใจมากๆ เพราะว่า G นะครับ G Dragon เนี่ยเขาทำ swoosh ออกมา 4 สีเลย ในส่วนของตัวรองเท้าเนี่ย detail ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากรุ่น 1.0 แต่ผมจะพูดเผื่อเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ได้เคยรู้จักตัว collab ตัวแรก Air Force 1 1.0 นะครับ ก็ตัวนี้ detail เนี่ยมันจะเป็น Air Force ปกตินะครับ จุดที่มันจะต่างไปก็คือเรื่องของการลักษณะเหมือนเป็นสีเปื้อนรองเท้า เพราะว่าเนี่ยเป็นหนึ่งใน character ของตัว G Dragon นะครับ เวลาเขาทำพวก collab กับแบรนด์ต่างๆเนี่ยเขาจะมีความเป็น artist มีความเป็น painting นะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ผมสังเกตจุดที่มันแตกต่างนะคือลิ้นของ Air Force One เนี่ยจะมีความแข็งและคงรูปคงฟอร์มตัวของทรงลิ้นมันเนี่ย มันจะแข็งกว่าลิ้น Air Force One ปกตินะครับ แล้วก็เชือกรองเท้าที่ หนากว่าเชือกปกติ ภายในรองเท้านะครับ จะมี เขียนโลโก้ Peaceminusone ไว้ด้วย นี่ก็เป็น detail ที่น่าสนใจ แล้วก็ในส่วนของตัว พื้นรองเท้าด้านในอะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ art graphic ที่ G Dragon เขา paint นะครับ อันนี้คือจุดเด่น แล้วก็ในส่วนของตัวกล่องจะมีอุปกรณ์มาด้วยนะครับ จะมีเชือก ตัวกล่องเดี๋ยวพูดถึงตัวกล่องก่อนละกัน ตัวกล่องก็จะ ถ้ามองด้านเนี้ยก็เหมือนไนกี้ปกติ แต่ด้านข้างแนวยาวนะครับ จะมีลาย paint ซึ่งลาย paint ตรงนี้คล้ายๆลาย paint ที่อยู่ในพื้น insole นั่นแหละนะครับ ในส่วนของตัวด้านในจะมีอุปกรณ์คือมีเชือกนะครับ เชือกสีดำขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีป้ายRebel ป้ายของ Peaceminusone นะครับ อันนี้ก็ เก๋ๆดี มีอะไรบางอย่าง แล้วก็จะมีอีกหนึ่งตัวหนึ่งจุดนะครับ จะเป็นเหมือน ผมก็เรียกไม่ถูกนะ เรียกมันคล้ายๆเหมือนจิวนะครับ มี 4 อันครับ มีลาย ดอก Daisy Peaceminusone ที่กลีบหายไป 1 อันนะครับ กับตัวโลโก้ประจำตัวของ G Dragon นะครับ ตรงนี้ก็ พี่โจรุ่นพี่ของผมที่เป็น Sneakerhead นะครับ แนะนำว่าให้ใส่ รูที่ 2 เดี๋ยวเรามาลองใส่กันนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ อีกจุดหนึ่งที่มันเป็น character ของคู่นี้คือยิ่งใส่ไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะมีความเซอร์ตัว outsole อะครับ มันจะลอกแล้วพอเราใส่ไปนานๆเนี่ยแต่ละคู่แต่ละคนน่ะมันก็จะเป็นเหมือนรองเท้ามันผ่านประสบการณ์มากับเราแล้วมันจะเหมือนมันจะเป็น feel เหมือนมันเลอะสีไปเรื่อยๆอ่ะ อันนี้คือผมว่าเจ๋ง อ่ะแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ผมชอบที่สุดของรองเท้าคู่นี้เลยนะเดี๋ยวผมจะพูดไปใส่ไอ้ตัวจิวนี้ไปพางแล้วกัน ไอ้จุดที่ผมชอบที่สุดของรองเท้าคู่นี้ คือการที่มันมีเชือกขนาดใหญ่และ G Dragon เขาใส่แบบร้อยกลับด้านลงมาครับอันนี้คือจุดที่ผมชอบที่สุดเลยผมบอกตามตรงเลยคือถ้ารุ่นนี้ ไม่มีลูกเล่นของ G Dragon ที่ร้อยเชือกกลับด้านลงมาแบบนี้นะครับ แบบเนี้ย ผมรู้สึกว่า ผมเฉยๆนะ แต่พอมันมี detail ตัวเนี้ย มันทำให้ผม รู้สึกว่าแม่งโคตรแตกต่างเลย บอกไม่ถูกผมว่ามันโคตรแตกต่างเลย และชอบมากๆโอเคเดี๋ยวผมใส่ ไอ้เจ้าจิวตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันเดี๋ยวกลับมาพูดต่อครับ โอเคครับก็ผมใส่ตัวจิวใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโดยที่ผมก็เลือกที่จะใส่ในตำแหน่งที่ เขาเรียกว่าอะไรทั้งสองลายใส่ไว้อย่างละข้างเลยก็คือว่าถ้ามองจากคู่ซ้ายของผมตอนนี้มองจากด้านนอกก็จะเป็นโลโก้ G Dragon นะครับด้านในก็จะเป็นตัวดอกเดซี่แต่พอมาเป็นรองเท้าข้างขวาด้านนอกผมก็ใส่ให้มันเป็นดอกเดซี่ แล้วก็ด้านในเป็น G Dragon ก็คือใส่ให้มันสลับกันแหละเพราะว่าเล่นไปตามคอนเซปต์ที่เขา swoosh แต่ละด้านเนี่ยมันเป็นแต่ละสีเลยผมเลยวางตำแหน่งให้มันแตกต่างกันทั้งหมดเลยละกันอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่เป็นอีกหนึ่ง item ที่ เท่ มากๆแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือที่ผมชอบมากๆเลยคือเรื่องของพื้นรองเท้าเนาะ ด้วยความที่มันเป็นพื้นสีขาวแต่เขาทำเป็นลักษณะเหมือนแบบเหมือนเราไปโดนสีป้ายเป็นสีดำมันทำให้ความเก่ามันดูต่อให้วันหนึ่งมันเก่าอ่ะมันก็มีลายความเก่าที่มันพร้อมจะเก่าอยู่แล้วคือรองเท้าคู่นี้ใส่ไปมันจะดูเซอร์ๆอยู่แล้ว ซึ่ง อย่างที่บอกไปพอรองเท้ารุ่นนี้ มันร้อยเชือกย้อนกลับทางแบบ G Dragon อ่ะ แล้วก็ให้โบมันใหญ่ๆแบบตกๆอ่ะผมรู้สึกว่า แม่งคือ detail ที่คือต้องอย่างเงี้ยคือต่างคือถ้าใส่รุ่นนี้แล้วร้อยปกติผมรู้สึกว่ามันก็แบบ ไปไม่สุดอะแต่พอทำทุกอย่างให้แม่งแบบแปลกไปหมดมี จิวมาใส่อะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นแบบรองเท้ามีลูกเล่นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ผมชอบงานแฟชั่นของ G Dragon อ่ะเขามีความแบบยูนิเซ็กอ่ะ ผมรู้สึกเลยว่ารองเท้าคู่นี้เห็นแล้วมองดู character ของมันผมว่าผู้ชายก็ใส่ได้ และผมมั่นใจว่าผู้หญิงก็ใส่ได้และหลายคนคงเห็นและแฟนๆผู้หญิงคงชอบเพราะมันมี detail อะไรบางอย่างที่แบบ มันได้อะแล้วก็จริงๆ G Dragon เขาก็ พิสูจน์ผ่านงาน กับ แบรนด์ระดับโลกมาเยอะแยะแล้วนะครับมาเยอะแยะแล้วว่าแบบเขา ทำลายคำว่าเพศออกไปในเรื่องของวงการแฟชั่นเช่นตัวที่เขาทำกับ Chanel อย่างเงี้ย Chanel มันเป็นแบรนด์ที่แบบ ผู้หญิงเนาะแบรนด์รู้สึกว่า Chanel มันคือผู้หญิงแต่ G Dragon ไปทำแบรนด์เขาแล้วดูแบบผู้ชายแม่งก็ได้ว่ะ อะไรประมาณเนี้ยคือเหมือนผมพูดเห็นภาพเนาะซึ่งแบบ อย่างตัวเนี้ยผมว่า มันชัดมากๆว่ามันผู้หญิงกับผู้ชายก็ได้อะ มันรู้สึกมันได้ทั้งสองเพศจริงๆแล้วผมเป็นอะไรที่โคตรชอบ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 เอาไป เต็มคะแนนเต็มอะครับใครบางคนชอบไม่ชอบไม่เป็นไรแต่ผมโคตรชอบเพราะว่ามัน มีความเชื่อมโยงกับช่องของผมด้วยนะครับสำหรับ การผูกเชือกรองเท้าแบบนี้มันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับมันเหมือนเราผูกจากล่างขึ้นมาบนเลยแต่หลักๆเลยนะครับ ที่ผมผูกคือผมจะผูกจากนอกเข้าใน แล้วก็พอเชือกมันใหญ่พยายามร้อยแล้วจัดเรียงให้มันเรียบอันนี้2กับ3ก็คือเว้นไว้2ช่องเพราะว่าเราต้องใช้1ช่องเอาไว้ใส่ตัวจิวมันด้วยเพราะว่าช่องบนสุดอาจจะไม่แนะนำให้ใส่นะครับเพราะว่าตัวความหนาด้วยความเป็น sock liner ตรงนี้ด้วยนะครับมันก็เลยมีความหนาเราอาจจะทำให้เราหมุนจิวได้ไม่แน่นนะครับเว้นไว้สัก2ช่องแล้วก็โลโก้ตัวเดซี่เนี่ยมันจะเด่นหลังจากนั้นนะเพื่อนๆก็คือว่าร้อยไปถ้าเราทบจะทบในทบนอกก่อนก็ได้แต่ให้ร้อยไม่เป็นเพื่อนผมว่าเพื่อนๆร้อยเชือกรองเท้าเป็นอยู่แล้วแหละ ร้อยไปจนถึงสุดพอไปถึงขั้นสุดท้ายเสร็จก็แค่ผูกโบ แค่นั้นเลยนะไม่มีอะไรซับซ้อนไปกว่านี้นะประมาณนี้ครับสำหรับคลิป Para-Noise 3.0 ในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งคู่ที่ผมดองรีวิวนะช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับมันยุ่งหลายๆทางเลยแต่ก็พยายามหาเวลามาทำแล้วก็ได้มาอยู่กับรองเท้าที่เราชอบได้มาเล่น มันอะไรอย่างเงี้ยก็มีความสุขแล้วก็หวังว่าเดี๋ยวตัวนี้ใส่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวคงจะมาดูกันว่ามันจะออกมาเป็น pattern มันจะได้ feel แบบไหนมันก็คงจะดูแบบเฟี้ยวคงจะเป็นหนึ่งคู่ ขึ้นแท่นของปีนี้ที่ผมคงจะใส่โคตรบ่อยเลยเพราะรู้สึกว่า ใส่แล้วมันโอเคมากๆนะครับลืมบอกไปว่าใครดูมาถึงตรงนี้นะครับก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับ sub ทุกช่องทางจะเป็นการขอบคุณมากๆเลยนะครับเป็นการสนับสนุนให้ทำคอนเทนต์ดีๆออกมาเรื่อยอย่างนี้นะครับโอเคครับไปจริงๆแล้วครับขอบคุณครับ